สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีรถกระบะนะครับกระบะแคปนะครับเป็น Toyota ไฮลัคไทเกอร์นะครับผมปี 2000 นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเครื่อง 3,000 รหัส 5L นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ภายในห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ อันนี้เครื่องเป็นรหัส 5L นะครับเครื่อง 3,000 นะครับดีเซลนะครับปั๊มสายนะครับผม เครื่องตัวนี้ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ถึกทนเลยนะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานดีมากนะครับเครื่องตัวนี้นะครับ อัตราเร่งดี torque ดีนะครับผมขนของขนอะไรนี่เหมาะสมเลยครับเครื่องตัวนี้ ดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับรหัส 5L เดี๋ยวเรามาดู ภายในห้องเครื่องกันครับผม คันนี้ห้องเครื่องสวยเลยนะครับคานหน้านี่ก็คานหน้าเดิมๆนะครับ คานหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม คานหน้าเดิมๆเลย ตัวถังสวยห้องเครื่องสวยไม่มีชนหนักเลยครับตะเข็บนี่สภาพเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับมีแกะทำสีมาบ้างนะครับผมแต่เป็นฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ มาโตโยต้าจากโรงงานเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องก็เดินเรียบเลยนะครับความร้อนปกติเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเร่งให้ฟังดูนะครับ เครื่องดีเลยนะครับ เครื่องนี่ไม่มีพ่นไม่มีไอเลยนะครับผมเครื่องดีอย่างฟิตดีสตาร์ทติดง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆคันกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆคันกันนะครับ คันนี้ตัวถังสวยนะครับรถได้บางเดิมทั้งคันเลยนะครับผม สภาพนี่ สวยเลยนะครับ บอดี้บางๆรถได้สภาพเดิมๆเลยนะครับผมโช้คแต่ง4ต้นนะครับล้อแม็กลายออฟโรดนะครับล้อแม็กก็จะเป็นแม็กจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม ยางดอกยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับก็ยังใช้ได้ใช้งานได้อีกนานเลยนะครับ รถตัวถังสวยสีสวยทั้งคันนะครับรถไม่เคยลุยนะครับรถใช้งาน ทางดำอย่างเดียวนะครับไม่เคยลุยไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ สีสวยทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ นี่ภายในนะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ภายในก็ถือว่าสวยเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่สภาพเดิมๆนะครับผม อันนี้ภายในแคปยังเป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะแคปนี่แทบจะไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับ เบาะสภาพดีมากเลยนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับคันนี้ ภายในสวยสภาพเดิมๆภายในสะอาดนะครับผม คอนโซลสวยนะครับ คอนโซลสภาพเดิมๆไม่มีแตกหักเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ 4 wheel ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ภายในฝั่งคนขับกันครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านฝั่งคนขับนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพที่สวยนะครับ สภาพดีเลยนะครับผม คันนี้ไม่เคยลุยแน่นอนตัวถังสวยนะครับ ตัวถังเดิมๆทั้งคันนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้ บอดี้สวยเลย ด้านข้างสภาพเดิมๆกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาก้มไปดูชัสซีกันนะครับ ชัสซีสภาพเดิมๆนะครับผมไม่มีผุไม่มีดามนะครับ ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับคันนี้ชัสซีสวยๆเลยนะครับ ใต้ท้องสวยๆ มาดูด้านหน้ากันนะครับ ตกแต่งสี่ต้นนะครับเพลาขับหน้าใหม่นะครับ เราตรวจเช็ค เก็บงานช่วงล่าง เก็บงานระบบ 4 wheel ให้หมดทุกอย่างนะครับผมเอาไปนี่คือพร้อมใช้จริงๆนะครับ เกียร์นี่เข้านุ่มๆ คลัตช์เหยียบนุ่มๆเลยนะครับ รถขับดีมากนะครับคันนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับสนใจนะครับ หารถไว้ใช้งานนะครับ เป็น Toyota Hilux Tiger ปี 2000 นะครับ เครื่อง 5L 3,000 cc นะครับผม ก็ลองมาดูมาชมกันได้นะครับ รถอยู่กรุงเทพนวมินทร์นะครับผม คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 229,000 บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจลองมาดูมาชมมาทดลองขับกันได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ